ก็เรียกได้เลยว่าสู้กันแบบสุดๆเลยนะครับผมสำหรับปากีสถานและอินเดียแรงมาแรงกลับคือทั้งสองประเทศเนี่ยลักษณะการสื่อสารของผู้นำพวกเขาไม่มีอ่อนน้อมต่อกันเลยจริงๆคือมันต่างจากไทยลิบลับเลยนะไทยบ้านเราเนี่ยก็พยายามที่จะพูดคุยกันนะครับผมและประนีประนอมให้มากที่สุดแต่ทางฝั่งของปากีสถานและอินเดียนั้นเรียกได้เลยว่าตายเป็นตายใช้คำนี้เลยนะขู่ว่าจะเปิดสงครามขู่ว่าจะใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ผู้นำของทั้งสองประเทศพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยทีเดียวแต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าประวัติศาสตร์ของพวกเขานั้นในอดีตเขาเป็นคู่แค้นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับผมเปิดสงครามกันมาเสียชีวิตไปก็นับพันศพและที่ยอมไม่ได้มากที่สุดก็คงต้องเป็นเหตุการณ์ครั้งล่าสุดนี้นะครับผมสำหรับการสูญเสียนักท่องเที่ยวผู้บริสุทธิ์ไปมากถึงกว่า ยี่สิบหก ศพคือมันสูญเสียเยอะมากไปจริงๆและหากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดปากีสถานก็ต้องออกมาตอบโต้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับการออกมากล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังเหตุฆาตกรรมสังหารในครั้งนี้ซึ่งที่หลายๆคนสนใจมากที่สุดก็คงต้องเป็นหัวใจหลักอย่างอาวุธทำลายล้างความก้าวหน้าเทคโนโลยีทางด้านนิวเคลียร์ของทั้งสองประเทศนั่นแหละนะครับผมเพราะพวกเขานั้นถือเป็นมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์ในทวีปเอเชียด้วยเช่นกันที่ครอบครองหัวรบรวมกันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย หัวรบและความน่าสนใจของเรื่องนี้ทุกคนอย่าลืมว่าการผลิตขีปนาวุธนิวเคลียร์ของทั้งอินเดียและปากีสถานโดยเฉพาะปากีสถานนี่แหละนะครับผมเขาผลิตขึ้นมาเพื่อทานอำนาจของอินเดียในการรุกรานและตอบโต้ต่อพวกเขาโดยเฉพาะเลยเรื่องนี้เองเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจของคนทั้งโลกสำหรับวิกฤตการณ์ความขัดแย้งของทั้งสองประเทศและลอกใหม่ในครั้งนี้ซึ่งเริ่มไปจากประเทศที่ใครหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับขีปนาวุธอยู่บ้างแล้วนะอย่างอินเดียในปัจจุบันนี้เนี่ยอินเดียนั้นเรียกเลยว่าพวกเขามีการใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ครบสามปัจจัยหลักของมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถหายิงขีปนาวุธแบบรถขับเคลื่อนหลายล้อเรือดำน้ำรวมถึงอากาศยานด้วยสถาบันวิจัยนานาชาติระบุว่าปัจจุบันนี้อินเดียมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหัวรบซึ่งก็ใกล้เคียงกับปากีสถานอย่างมากๆนะครับผมโดยมีขีปนาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีปที่สามารถยิงได้ด้วยรถขับเคลื่อนบนภาคพื้นดินเนี่ยที่มีชื่อว่าอักนีห้าซึ่งมันมีระยะในการยิงไกลสูงสุดกว่า แปดพัน กิโลเมตรให้ความสามารถในการบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดหกหัวรบแต่ด้วยเทคโนโลยีของอินเดียเองพวกเขาออกมากล่าวอ้างกันว่ามันนั้นจะมีค่าของความพลาดเป้าไม่เกินสิบเมตรเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีรุ่นที่เหนือกว่านี้อย่างอักนีหกซึ่งปัจจุบันนี้ตามข้อมูลมันอยู่ระหว่างการพัฒนาของอินเดียและหากโครงการประสบความสำเร็จขีปนาวุธรุ่นล่าสุดของอินเดียจะมีระยะการยิงไปได้ไกลสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรและให้ความสามารถในการบรรจุหัวรบนิวเคลียร์กระโดดขึ้นมาที่ สิบสอง หัวรบหรือเท่ากับว่ายิงขีปนาวุธหนึ่งลูกนั้นจะให้การโจมตีเป็นภัยคุกคามได้ทั้งหมด สิบสอง เป้าหมายและนอกจากนี้พลังของขีปนาวุธอินเดียก็ยังมีเก็บไว้ในคลังอีกหลายศักยภาพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระยะ ห้าพัน กิโลเมตรระยะ สี่พัน กิโลเมตรระยะ สามพัน กิโลเมตรและระยะ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนี่คือส่วนของขีปนาวุธพื้นสู่พื้นส่วนความอันตรายใต้ก้นทะเลลึกหรือขีปนาวุธจากเรือดำน้ำปรากฏว่าอินเดียนั้นก็มีอยู่มากถึงสองเวอร์ชันโดยเวอร์ชันแรกเป็นขีปนาวุธชื่อสั้นๆว่า เค โฟร์ ที่มีระยะในการยิงไปได้ไกลกว่า สี่พัน กิโลเมตร ซึ่งนี่คือขีปนาวุธตัวท็อปสุดของเรือดำน้ำอินเดียเขานะครับผม อันมาพร้อมกับระบบกำหนดเป้าหมายด้วย จี พี เอส และระบบกำหนดจุดด้วยดาวเทียมของอินเดียโดยเฉพาะ ให้ค่าของความพลาดเป้าไม่เกิน สิบ เมตร และยังมีเทคโนโลยีการสแกนค้นหาภัยคุกคามแบบ สาม มิติ เพื่อช่วยให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกจากการถูกสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันภัยอากาศได้อีกด้วย โดยมันถูกใช้งานได้กับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์หนึ่งเดียวของอินเดียเท่านั้นนะครับผม อย่างชั้นอรหันต์ทั้งสองลำ และก็มีขีปนาวุธยุคดั้งเดิมอย่าง เค สิบห้า ที่มีระยะในการยิงไปได้ไกลสูงสุดกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอยู่ด้วย ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีโดยทั่วไปว่าขีปนาวุธจากเรือดำน้ำนั้น ถือว่าจะช่วยเสริมสร้างความสามารถในการตอบโต้ให้กับประเทศผู้ใช้งานได้อย่างดีมากที่สุดนะ เพราะมันสามารถเลือกยิงได้จากมุมไหนก็ได้ในท้องทะเล และยากนะครับผมที่จะวางระบบป้องกันสกัดกั้นให้ถูกทางในทิศทางที่มันถูกยิงออกมา คือมันเป็นภัยคุกคามที่ค่อนข้างจะรับมือยากและอย่าลืมนะครับผมว่าขีปนาวุธนิวเคลียร์ในยุคนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็ผลิตให้มันมีความเร็วไม่ต่ำกว่า สิบ มัคกันแล้วดังนั้นระบบเรดาร์จึงต้องมีความละเอียดที่สูงมากๆ เทคโนโลยีในการตรวจจับต้องมีความแม่นยำสามารถคำนวณระยะในการสกัดกั้นให้ได้ดีที่สุดและตบท้ายอย่างสวยงามด้วยขีปนาวุธที่ติดตั้งไว้ให้ใช้งานในเครื่องบินรบได้ ซึ่งทางฝั่งของอินเดียตามการรายงานเครื่องบินล้อที่สามารถบรรจุขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ก็จะมีทั้งซู สามสิบ ที่ผลิตภายในประเทศอย่าง เอ็ม เค ไอ เครื่องบินเก่าที่ซื้อมาจากฝรั่งเศสอย่างมิลาด ทูเทาเซน และเครื่องบินจากัวรุ่น ไอ เอส ที่ปรับปรุงภายในประเทศของพวกเขาเอง และเครื่องบินน้องใหม่ที่เน้นพัฒนากันอย่างหนักมากๆภายในประเทศอย่าง ทีจัส แม้จะเป็นเครื่องบินเบาก็ตามนะครับผม แต่ก็ยังสามารถบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ แต่อย่างนั้นเนี่ยคลังขีปนาวุธที่อินเดียมีอยู่ก็ระบุว่าส่วนมากแล้วมักจะใช้เป็นหัวรบระเบิดแบบธรรมดาซะมากกว่านะ แต่หากจำเป็นจริงๆ ขีปนาวุธจำนวนมากบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็สามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับผม โดยอินเดียเนี่ยก็มีบาร์มอสรุ่น เอ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นขีปนาวุธรุ่นที่พัฒนามาจากภายใต้การสนับสนุนของรัสเซีย ให้ระยะในการโจมตีเป้าหมายได้ไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธนิเบ ตัวนี้เนี่ยถือว่าศักยภาพสูงเลยนะครับผมมีระยะในการโจมตีไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร แต่ตามการรายงานปัจจุบันนี้ระบุว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีการใช้งานเพราะยังเป็นขีปนาวุธที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาและทดสอบเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเหล่านี้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ของอินเดีย พวกเขาถือว่ามีนโยบายที่ไม่ได้เป็นผู้เริ่มต้นก่อนนะครับผม เพราะอินเดียยึดมั่นในหลักไม่ใช้งานก่อนหรือ no first use ซึ่งหมายความว่าการใช้งานของอินเดียจะมีเพื่อตอบโต้จากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์เท่านั้น ซึ่งก็เหมือนกับคู่ปรับอย่างปากีสถานนะครับผมที่มีนโยบาย no first use เช่นเดียวกัน มีขีปนาวุธไว้เพื่อป้องปรามการโจมตีเท่านั้น โดยสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ของปากีสถาน ตามการรายงานของสถาบันต่างชาติในช่วงของปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าปัจจุบันนี้ ปากีสถานนะครับผมมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบและอาจจะทะลุไปถึงกว่า สองร้อยห้าสิบ หัวรบในช่วงของไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองของนานาชาติระบุว่าปากีสถาน พยายามจะสะสมคลังขีปนาวุธนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เพราะภายในประเทศปากีสถานมีศักยภาพในการผลิตยูเรเนียมเสริมสมรรถนะขั้นสูงและพลูโตเนียมเกรดอุตสาหกรรมทางด้านอาวุธผ่านโรงงานต่างๆภายในประเทศด้วยและปากีสถานยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่นานาชาตินั้นต้องให้การประคับประคองอย่างดีที่สุดด้วยความมั่นคงและความปลอดภัยของปากีสถานเองยังมีความกังวลกับของนานาชาติว่าอาวุธเหล่านี้จะตกอยู่ในมือของกลุ่มก่อการร้ายได้นะครับผมเพราะที่ผ่านมานั้นปากีสถานก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีกองกำลังติดอาวุธต่างชาติเดินป้วนเปี้ยนไว้เยอะไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันที่เราได้ยินชื่อมากันบ่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตาลิบันกลุ่มแบ่งแยกดินแดนแคว้นบาโลจิสถานนี่ก็วางระเบิดบ่อยนะเนี่ยอีกทั้งยังมีกองกำลังติดอาวุธที่เราเห็นครั้งล่าสุดอย่างกองกำลังทหารอาสาติดอาวุธแคว้นแคชเมียร์ซึ่งปากีสถานเนี่ยมีการเลี้ยงดูปูเสือไว้ตามแนวตะเข็บชายแดนด้วยนะครับผมและในอดีตเนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกลุ่มก่อการร้ายมูจาฮิดินซึ่งก็มีต้นกำเนิดมาจากปากีสถานนี่แหละนะเป็นผู้สนับสนุนอาวุธและให้การฝึกยุทธวิธีกับกองกำลังดังกล่าวด้วยโดยสำหรับคลังขีปนาวุธของปากีสถานณเวลาปัจจุบันนี้พวกเขาถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับสายการพัฒนาของปากีสถานเยอะกว่าอินเดียหลายเท่าเลยนะแต่ว่าทางฝั่งของปากีสถานเองขีปนาวุธที่มีระยะในการโจมตีไกลที่สุดของพวกเขากลับมีพิสัยในการโจมตีเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรก็เท่านั้นเองซึ่งต่างจากอินเดียเนี่ยมากถึงกว่าเกือบจะสี่เท่าตัวกันเลยทีเดียวนะโดยมีขีปนาวุธซาฮีนสามเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลสูงสุดและยังมีขีปนาวุธอีกหลายเวอร์ชันนะครับผมที่มีระยะในการโจมตีใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นซาฮีนสองที่มีระยะในการโจมตี สองพันห้าร้อย กิโลเมตรขีปนาวุธอาบาบินที่มีระยะในการโจมตี สองพันสองร้อย กิโลเมตรขีปนาวุธโกลีสอง สองพันสามร้อย กิโลเมตรขีปนาวุธโกลีหนึ่งพิสัย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรและยังเชื่อได้ว่าด้วยการพัฒนาขีปนาวุธของปากีสถานเองเรือดำน้ำของพวกเขายังสามารถยิงขีปนาวุธที่อาจจะติดตั้งหัวรบระเบิดนิวเคลียร์ได้อย่างบาบูนสามที่มีพิสัยในการโจมตีไกลสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอยู่ด้วยเป็นขีปนาวุธความเร็วต่ำมากนะเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด มัคเท่านั้นซึ่งมันเป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาให้ยิงได้จากในท่อยิงตอร์ปิโดของเรือดำน้ำชั้นอาโกต้า เก้าสิบ เวอร์ชัน บี เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าทั้งสามลำของพวกเขาเลยซึ่งเรือดำน้ำลำดังกล่าวนี้เนี่ยผลิตจากประเทศฝรั่งเศสและในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเพียงแค่หนึ่งเดียวของปากีสถานยังมีระบบ เอ ไอ พี ช่วยให้เรือดำน้ำดำอยู่ในใต้ก้นทะเลลึกโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสูดอากาศได้ด้วยซึ่งมันจึงเป็นเหตุทำให้ปากีสถานเป็นอีกหนึ่งประเทศในโลกนะครับผมณเวลาปัจจุบันที่ไม่มีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แต่ใช้เรือดีเซลไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อให้รองรับต่อภารกิจการปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ด้วยนะครับผมส่วนในด้านของฝูงบินรบของกองทัพปากีสถานปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเครื่องบินรบของเขานั้นไม่ว่าจะเป็นมิราจสาม มิราจห้า เอฟ สิบหก รุ่นเก่าสุดๆ A และ B หรือแม้กระทั่งเครื่องบินใหม่ล่าสุดอย่าง เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ลำไหนบ้างนะที่สามารถรองรับต่อการติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างเช่น ฮาฟ แปด ขีปนาวุธดัดแปลงที่สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้นะครับผมแต่อย่างนั้นบางแหล่งข่าวเนี่ยก็ระบุว่าปากีสถานพวกเขายังไม่มีความสามารถในด้านของการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์หรอกนะระหว่างเครื่องบินรบแม้จะมีการดัดแปลงขีปนาวุธและผลิตออกมาใช้งานกันแล้วแต่จากข้อมูลทางด้านหน่วยข่าวกรองก็ยังคงไม่เคยเห็นแผนการทดสอบของปากีสถานเลยดังนั้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่ณเวลาปัจจุบันนี้อาจทำให้ปากีสถานใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้เฉพาะบนภาคพื้นดินและใต้ก้นทะเลลึกกับเรือดำน้ำเท่านั้นความสามารถส่วนของอากาศยานอาจจะไม่สามารถทำได้เหมือนกับอินเดียหรอกนะครับผม